มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พามาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนต่อเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กำลังฟินๆ เพลินๆ มันๆ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนจ้ะ เบิ่ง ฝั่งทางพุ้นเขาเจ้าสร้างสะพานจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คนหลายๆ พุ้นเด้อจ้ะเด้อ พุ้น ตรงปะชีพุ้นนะจ้ะ คนกำลังเดินอยู่พุ้นจ้ะ นั่นน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดสร้างสะพานจ้ะ สร้างสะพานลงไปกลางน้ำไว้คนย่างเนาะจ้ะเนาะ มาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนหรือยอดถั่วลันเตาป่าเนาะจ้ะเนาะ เก็บเลยจ้า มาเก็บเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เพิ่นถืกฝนซะแล้ว อ่ะ เกลือกิ่งลงไป เสื้อมันตัวเก่า ชุดทำงาน ชุดนอน ชุดเที่ยว ชุดเดียวกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่มันชุดเดียวนี่ละ ใส่เข้าป่าใส่หยังได้ก็ใส่ไปเถอะ ขอแต่ว่าให้ปากแดงไว้ก็โอเคแล้วนะจ๊ะเนาะ พู้นนะ เอ้ย สุดยอดจริงๆ สวยถูกใจจริงๆ <laughs> ร้องเพลงเพิ่นอารมณ์ดี สุดยอด ฟังเสียงเด้อ นี่กำลังแตกขึ้นมาเพียบเลยนี่ ปล่อยเพิ่นไว้อันยอดเล็กๆ จั่งซั้นนะ เฮาน่ะเลือกเอาแต่อันยอดสวยๆ อวบๆ จ้ะ เพราะว่ามื้อนี้สวยเลือกได้เด้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่เนี่ยเกิดกันอยู่นี่ เป็นกลุ่มเป็นกออยู่นี่ เบิ่งแน่นี่ เฮาก็เลือกเก็บเอายอดใหญ่ๆ เพิ่น ยอดเล็กๆ ปล่อยไว้ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเฮาก็มาเก็บอีก พูดแล้ว สุดยอดอีหลี เฮ้ย พูดแล้ว เบิ่งนี่ เบิ่งยอดนี่ เบิ่งยอดนี่เด้อนี่ พูด ฟังเสียงนั่นน่ะ นึกว่าเด็ดยอดกวางตุ้งซะแล้ว เฮ้ย สุดยอดว่ะ เอ้า ท้องจ่อยไหม กินอันต้มมาม่ามาเผ็ดคัก อันกินต้มมาม่าเกาหลีสองมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า กินต้มมาม่าเกาหลีมันอัน ปาติโท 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 สุดยอดบ่พุ้นน่ะ พูดแล้วเธอ เบิ่งแน่นี่ เก็บเป็นบ่นี่ เบิ่งแน่ แต่ละยอดนี่ เลิศ ไปหาต่อจ้ะ ทางไหนมีอีก ส่องเบิ่งซอยกัน ส่องเบิ่งซอยจอยเด้อ เพราะจอยตาฟาง พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อู้ พี่น่ะ ยอดบักใหญ่นึงเห็นบ่นี่ พุ้นน่ะ เบิ่ง เฮ้ย โอ้ จอยน่ะ มื้อนี้จะเอาอันนั้นมาพร้อมเด้อ มื้อนี้จะเอาพั่วน้อยมาจ้ะ จอยจะมาขุดเอาต้นเพิ่นไปปลูกบ้านพร้อม มันหลายอยู่แถวนี้ เดี๋ยวไอ้เมล็ดเพิ่นก็ เดี๋ยวเพิ่นออก เพิ่นแก่มา เดี๋ยวก็ออกดอกออกเมล็ด ก็เกิดมาเพียบคือเก่าจ้ะ จอยก็อยากได้ไปปลูกอยู่บ้านนำ จอยจะได้รู้ว่าอันเพิ่นเกิดยามใดเนาะจ้ะเนาะ หาเก็บหาหยังไปปลูกไว้นำบ้าน ปลูกอย่างละนิดละหน่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้โห เบิ่งกอนี้ กอนี่ โอ้โห เบิ่งแน่นี่ ปาดติโธ่ นี่แม่ ปาด โอ้ย เธอคือยอดใหญ่แท้เธอ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห โอ้ย เบิ่งยอดข้างล่างนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลย ฮ้องตายไวๆ อยู่ <laughs> ฮ้องตายอยู่ จอยนะ จอยสะออนยอดผักพ่อแม่พี่น้อง มันอวบ นอกจากเธอจะอวบแล้วเธอน่ะแซ่บ คันแข้วว่ามาแล้วคันแข้ว เอาปล่อย เอาปล่อยเพิ่นไว้ยอดอ่อนๆ นั่นสิมาเก็บอีก กำลังแตกขึ้นมาเพียบ โอ้โห นี่ โอ้ เหยียบ เหยียบเธอ นี่ เอา โอ้ย เห็นบ่ เห็นตั้งแต่ยอดโผล่ขึ้นมานั่น พ่อแม่พี่น้อง พุ้น ยอดโผล่ขึ้นมาน่ะ มันก็จะเหยียบเพิ่น เบิ่งแน่นี่ นี่ยอดโผล่ขึ้นมานี่ คนอยู่ทะเลแตกสวดๆ อยู่มื้อนี้ มื้อนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ลมนี่ฮ้อนฮ้อน อ้าว เทิงตำแย ป่าตำแย โอ๊ย แต่ถือกล้องอยู่กับเมียอยู่ดอก ยังสิมาถือกระตานำกล้องอีก นำ เทิงถือกล้องถือกระตา ยอดน้อยๆ เพิ่นน่ะปล่อยเพิ่นไว้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพามาเก็บอีก เฮาน่ะเลือกเอาแต่ยอดอวบๆ มื้อนี้ สวยน่ะเลือกได้ เลือกได้จริงๆ วันนี้น่ะ ปีนี้รู้สึกว่าสวยจะเลือก สวยได้เลือกว่าซั่นดอก มาจากกอหนึ่งตัวไหนมัน นี่นะ ขึ้นมา อยากพาไปนำขึ้นมา โอ้โห สุดยอด กินกับตำบักหุ่ง ซุปหน่อไม้ นี่ขอบอกเลยว่า เลิศอลังการ กินดิบกินสดเด้อจ้าเด้อ มันจั่งแซ่บ กินสดจ้ะ กินสดนี่คือแซ่บที่สุด นี่คือการกินสดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อ่อม อย่าไปลวกเด็ดขาด ลวกแล้วเสียศูนย์ บ่แซ่บ กินสดเนี่ยแซ่บที่สุด แล้วก็อ่อมจ้ะ ถ้าจะนั่นก็อ่อมไปเลย บ่ต้องไปลวกจ้ะ บ่ต้องลวกให้วิตามินมันหลุด เอาเด็ดไปถูกยอดหญ้า เอา เสร็จละ พุ้นน่ะ โอ้ย ข่อยน่ะ ข่อยน่ะฟีน เป็นไง แอบอยู่ข้างล่างบ่ เบิ่งแหน่ แต่ละยอด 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 โอ้โห มันกอนี่ ป๊าดติโท ยอดเจ้าแม่ อีแม่ข่อยพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งยอดนี่ ยอดนี่พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ ใหญ่มาก ใหญ่อีหลี โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอด อวบ โอ้ย มันคันแข้วอยู่ผู้เดียวแท้มื้อนี้ เบิ่งนี่ยอดนี่ เบิ่งยอดนี่ เบิ่งป่าผักบุ้ง ดงผักบุ้งยายลำดวนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนั่น สวยงามบ่พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ <laughs> เกิดขึ้นมาแล้วก็สวยงาม ดงผักบุ้งยายลำดวน ดงผักบุ้งยายสังเวียน อันนี้เป็นดงผักบุ้งยายลำดวนเด้อจ้ะเด้อ ของยายสังเวียนอยู่ทางบ้านอำเภอบ้านเพิ่น <laughs> ยายสังเวียนกับยายลำดวน <laughs> มันบ่พอสิได้เอารูปไปถ่ายโชว์พวกเจ้าดอกพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลี อ้าว น้ำ โอ้ย พุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ แม่นหมดเอาเลย สุดยอดจริงๆ พุ้นน่ะ สวยงามคักจ้ะ อ่ะ ถ่ายพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นก็ถ่ายรูป ข่อยก็ถ่าย ข่อยก็ถ่ายวิดีโอ เบิ่งแน่น่ะ เบิ่งยอดเพิ่นแน่ สุดยอดบ่ เอา เอา เลิศอีหลี อลังการ บ่มีไผเกินตุข่อยกับน้องสวยข่อย ข่อยสิพาพวกเจ้ากินผักจนโตเขียวเบิ่งมื้อนี้ ปีนี้ บ่แม่นมื้อนี้ ปีนี้จะ โอ้ย ปีนี้ พุ้นน่ะ อ้าว ท้องแม่ซะมาฮ้องลำไรแท้ ภาษาพากินมาม่าสามมื้อหนึ่ง สองมื้อ สามมื้อหนึ่งก็สิตาย <laughs> อยากกินเนื้อกินเนื้อ เอ๊ะ กินก้อยบ่ โอ๊ย ขี้ฝุ่นปลิวเข้าหน้าเข้าปากจ้ะ บ่แม่นขี้ฝุ่นจ้ะ ไอ้ดอกเกสรหญ้า ต้นหญ้าเนาะ อุ๊ย สุดยอดบ่ แหม เก็บแบบครึ่งกระบุงละ โอ้โห อ้าว ไปไสล่ะ ขอพันได้ว่าสิเจ้าถ่ายอยู่ เจ้าถ่ายรูปแป๊บๆ เจ้าหนีแล้วบ่พ่อใหญ่ เฮ้ย ไปเข้ากล้องนำแน่ก็บ่ได้ ขุดเอา มื้อนี้สิขุดเอาจักกอสองกอไปปลูกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่รู้ว่ามันสิได้สีใดแน่ จำบ่ได้ว่ามันสิเป็นสีใดแน่แหม ที่จริงก็อยากได้จักสามสี่สีคือว่าล่ะเนาะ แต่ว่ามันจำบ่ได้ว่ามันสีใดต่อสีใดแน่แต่ละกอนะ เวลา บ่แม่นหยังดอกจ้ะ เวลามันเป็นเม็ด เฮาเก็บไปเอาขุดไปปลูกอยู่บ้าน เวลามันเป็นเม็ดมา เฮาก็จะได้แยกออก เก็บออกใส่ถุงไว้ จะได้รู้ว่าเป็นสีใดเป็นสีใด เห็นไหมจ้ะ เฮาก็จะได้เขียนอันติดอันตรงโคนต้นเพิ่นไว้ว่า เออ อันนี้ดอกสีเขียว เออ นี่ดอกสีขาว สีเหลืองก็ว่ากันไปเนาะ อันมาเก็บอยู่นี่มันจำบ่ได้ว่าเป็นดอกสีใดต่อสีใดแน่เว้ย มันงง มันลืม มันปลูกเอง เออ เขียนชื่อติดไว้นะ ไคอยู่แบบนั้น มันงง มันงง จะแม่นข่อยฟีนหลาย พุ้นน่ะเป็นกอ เป็นกออยู่พุ้น เห็นบ่พุ้น เฮ้ย จะแม่นเป็นโพด เก็บพ่อแม่พี่น้อง เว้าดูก็ขอโทษขออภัย ทนฟังเอา เฒ่าแล้ว ผู้ยังเป็นเด็กน้อย เป็นหนุ่มก็เป็นหนุ่ม เป็นเด็กน้อยอยู่ ผู้ใดเฒ่าคือจอยแล้วก็อดเอา <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้าเด้อ เครียดแล้ว อ้าว ตำกล้องเจ้าของข่อยว่าแล้ว อ้าว เด็ดไปถูกยอดหญ้า สุดยอดอีหลี โอ้ย อลังการงานสร้าง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลื้มจะปลื้ม โอ้โห มันกอดตะหนานั่น อื้อหือ กอดตรงนี้ เดี๋ยวๆ ยอดอวบๆ ใหญ่ๆ นี่จักบาทสักก่อนนะ พุ้นน่ะ มึงแน่พุ้นน่ะ ออกไปเถอะแมง บ่ต้องมา ฉันบ่เอาไปดอก อยู่บ้านฉันก็โพดโพอยู่ เออ คันแมงกินนู่นสิเอาไปอยู่ อันแมงกินบ่ได้ ไป ไป ออกไป เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ อ้าว ถุงมือขาด เกี่ยวกับต้นน้ำ น้ำมันหลายโพด อ้าว ต้นหนามเกี่ยวมือไหม ข้างหลังดูนี่ นี่ก็เป็นกออยู่นี่ เด็ดให้มันแตกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถ้าบ่เด็ดมันก็จะบ่แตก ยิ่งเด็ดยิ่งแตก นี่ สะออนนำข่อยบ่พุ้นน่ะ กะต่าข่อย กะต่าใบนี้มันหมานเด้อ หาตัวจ้ะ กะต่าแม่ย่าให้นี่หมานคัก โอ้โห ดูกอสองกอนี่ ปาดติโธ่ โอ้โห ข้างหลังจอยนี่เพียบเลย โอ้โห เอาละข่อยเอ้ย เหยียบกอผักบ่เห็นแม่จ้ะ จอย ข้าแต่อู้หูอาหาอยู่ บ่เบิ่งตาม้าตาเรือ เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้อ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งนี่ความสวยของเพิ่นนี่ พุ้นน่ะ ยอดเดียวเด้นี่ ยอดเดียวนี่ มึงข้างนี่ สุดยอดอีหลี แล้วก็เด็ด ฟัง โอ้ มาให้มันท้องข่อย เบิ่ง ป๊าด ยอดนี่ เบิ่งยอดนี่ ป๊าดติโธ่ ทั้งเก็บทั้งปาด พวกเจ้าก็รำคาญพอแฮงนั่นล่ะ <laughs> สุดยอด ทางไหนอีก นี่ข้างหลังนี่ โอ้โห เจ้าย่างอยู่กับหมาข้างล่าง โอ้ย เห็นบ่นั่น กอนั่น ฮอยเขาเจ้ามาเด็ดจังซี่บ่นั่น เด็ดไปโลด เด็ดให้มันแตก บ่ต้องย้านดับแนวหมู่หลายๆ เก็บไปฝากหมู่ ของดีของฟรีของแซ่บเก็บไปฝากหมู่พร้อม กินผู้เดียวบ่เป็น เก็บไปฝากกัน เก็บไปหลายๆ นี่ก็ไปถึงบ้านเจ้าก็แบ่งใส่ถุงใส่ถุงออกพุ้นเด้จอยน่ะ แบ่งใส่ถุงออกให้หมู่แล้วที่เหลือจั่งกินเจ้าของพะนะ ปะสิว่า บ้าบ่คอแตกว่าจอย <laughs> มึงเนี่ยนี่ ทั้งเป่าหน้ากล้องออก เพราะแม่มัน พี่น้อง พี่น้อง เพราะอันมันมั่วมันลาย ทั้งงัวทั้งไล่เก็บฮอดยอดหญ้า จักว่าได้ยอดหญ้า จักได้ยอดตั๊กแตน นั่น โอ้ย พุ้นน่ะ ต่อหน้าจ้ะ พุ้นน่ะ ไปทางนี้ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี นี่ โอ้ ดังโปะไปนึง โอ้ย สงสัยฮอยคนมาเตะ ย่างเตะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดอีหลี เตะ ยอดแตก ยอดหัก มึงเนี่ยนี่ เฮ้ย เขาเจ้ามาเตะยอดหักเลย เอาไปนำ เสียดาย แต่ละต้น คักหลาย เอาไปเฮ็ดหยัง ตำตะกล้องเจ้าของ ทั้งไอ้ฮอยแมลงมันกินยอดนำเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นแต่คนเก็บเด้นี่ แมลงก็เจาะกินคือกัน มันแซ่บ โอ้ย กางเกงที่มันกันคันกันคายก็บ่ใส่ จอยเอ้ย จะแม่นจะฝ่าวอีหยัง กอนี่พ่อแม่พี่น้อง สุดยอด โอ้โห ป๊าด ติโท บ่เห็น กอข้างหลังจอย ป๊าด จะเดินผ่านไปได้ยังไง เดินผ่านไปได้ยังไงเนี่ย กอบักใหญ่บักเต มึงแน่นี่ สุดยอด พุ้นนะ โอ้ย <laughs> ยิ้มปากบานผู้เดียวแล้วเพิ่นได้เก็บงามๆ มึงนั่น เอาหักซ้ำ กรอบขนาด โอ้ หัก หัก ยอดกรอบขนาด ติดรวบยากมาเลย สุดยอด เลิศขนาด แน่นี่ ปู เลิศ เลิศ บ่มีเบิดคำจะพูด เลิศ โอ้โห ระวังได้ไปเหยียบกอเพิ่น แต่มันจะไม่แตกยอดไม่ให้เราเก็บนะ สุดยอด โอ้โห ปุ้ย เฮ้ย นี่แม่นความม่วนคักหลาย นี่ สุดยอด เด็ดไปถูกหญ้า สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ ขาวจั๊วะเลย เฮ้ย เลิศอีหลี บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องจ้า มืดค่ำแล้วเด้อ มืดค่ำแล้ว มืดค่ำแล้ว ป่าผักบุ้งนี่ก็สวยงามอีหลี จะวางกะต่าพาพวกเจ้าย่างเลาะป่าจักบาทก่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ๊ย พักเบรกพ่อแม่พี่น้อง ถือกล้องยาวเลยมันก็เลยปวดเมื่อยมือ แน่นี่จ้ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ ความสวยงาม พุ้นน่ะ สวยมากๆ สวยเกินไปแล้วพุ้นน่ะ เขาเจ้ามาตัดลงอีกโลดปีนี่ ตัดให้เกลี้ยงไปเลย พุ้นแล้ว เพิ่นภูมิใจ เพิ่นได้เก็บยอดหญ้าตั๊กแตนอวบๆ เพิ่นภูมิใจซะแล้ว ตัดให้เตียนไปเลย เบิ่งจ้า เบิ่งบรรยากาศรอบข้าง พ่อแม่พี่น้องจ้า บ้านช่องเขาเจ้า เอา เจ้าถ่ายรูป ข้อยถ่ายวิดีโอ เบิ่ง เบิ่งบ้านเขาเจ้างามๆ เบิ่งดอกไม้นะ ดอกจั่งซี้ล่ะ เจ้าว่าสิไปซื้อมาใส่บ้านจอยอยู่ นี่ สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เบิ่งดอกไม้เขาเจ้า โอ้โห จะบาดตายพอแล้ว ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อจ้ะเด้อ บ่ให้ ถ้าอนุญาตก็ถ่ายไปแล้วล่ะ ขอโทษขออภัยเบิ่งแน่นี่ ต้นหยอกต้นหญ้าพ่อแม่พี่น้องเกิดขึ้นมาสับหลาบอยู่ เลิศเนาะจ้ะเนาะ เลิศจริงๆ นี่หญ้า มาหลายคักหลายเนี่ย สุดยอดอีหลี <laughs> เป็นไดตะกร้า ตะกร้าจอยพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ้นน่ะ สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ จะแม่นเพิ่นงามหลาย ยอดหญ้าตั๊กแตนข้อยเลิศอีหลี คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า เอาได้จิลม ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะมึงนั่น แต่ละยอดนี่ สุดยอดอีหลี คัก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  โอ้ย พุ้นน่ะ เลิศเนาะ พวกเจ้าว่าบ่ เลิศคัก เบิ่งแหน่นี่ กินแซ่บกินนัวกะบาดนี่ล่ะ โพดโพบักโมบักแตง เลิศขนาด จะเลิศขนาด สุดยอดอีหลี โอ้ย ฟิน โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า พ่อแม่พี่น้อง ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ รวยๆ สุขคนจ้า พุ้นน่ะ เฮ้ย คักเด้เดี๋ยวนี้ โพดโพอีหลี ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เลิศ